สวัสดีครับ ผมนายพงศกร ผิวเพ็ชร วันนี้ผมจะมานำเสนอ Metaverse Spatial ขั้นแรกเราจะเข้าโคมก่อนนะครับ Search
สปาเชียนนั่นแหละตัว บนอ่ะ
spatial dot io ครับ
โอเค
คลิกลิงก์
ล็อกล็อกอิน
จากนั้นล็อกอินครับ ผมจะล็อกอินโดยการใช้ Google ครับ
ที่เราจากนกข้างล่างข้างล่างเห็นไหมเออ
พอมันนะ
อาจากนกเห็นไหมข้างล่างเออเออคลิกเข้าไป
นี่ครับ
อย่าเพิ่งงงอย่าเพิ่งงง เพื่อนๆเข้าอาณาจักรนกนะครับ มาแล้ว อ่ะ นัดนัดหมายเพื่อนเลยจะไปที่ไหนกัน ดูไหนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อน อวตารมันขึ้นเต็มตัวหน่อย จะไปที่ไหนกันจะนัดเพื่อนเนี่ยจะไปดูอะไรกัน
ดูครับมันมันไม่ใช่ตัวละครผมครับ มันเป็นของของเขาครับ
นะ เออของเธอจะพาไปไหนบอกเลยจะรวมที่ไหนเดินไป
จะไปรวมกันที่ ที่ไฟล์ไฟล์ พี ดี เอฟ ครับ
บอกเลยครับ
ให้เพื่อนๆไปรวมกันที่ไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ
เอาเพื่อนไปรวมกันที่ไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับไฟล์ พี ดี เอฟ ดูไฟล์ พี ดี เอฟ กันก่อน
ไฟล์ พี ดี เอฟ จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับนกชนิดต่างๆนะครับ เราสามารถหาข้อมูลเกี่ยวกับนกชนิดต่างๆได้ในไฟล์ พี ดี เอฟ นี้เลยนะครับ
นี่นกอะไรครับเนี่ย
ตรงนี้คือคลิปวิดีโอครับ
อ๋อวิดีโอ
ความน่ารักของนกครับ
เอามาดูวิดีโอกันครับ เอาหลุดมาแล้วหลุดมาแล้ว กลับเข้าไปดูวิดีโอใหม่กดปิดปุ่มนะครับกดปิดปุ่ม กดวิดีโอหาปุ่ม play เจอคลิกเข้าไป ใช่วิดีโอป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
วิดีโอหรือภาพนิ่งโอเค play ได้ไหมครับทดลองเล่นหรือยัง เช็ควิดีโอของแต่ละคนได้นะครับ ไม่เล่นใช่ไหม
ครับ
เอา กระปุ่ม play น่ะตรงกลางเห็นไหมเล่นไหม
ไม่เล่น
ไม่แสดงไม่เป็นไรดูพาชมอย่างอื่นเกิดการผิดพลาดทางการอาชีพร้อยเอ็ด มีอะไรดูบ้าง เดินวนไป อวตารใครเนี่ยแปลกประหลาดกระโดดเลยครับอวตารใครเนี่ย เอาพาไปไหนบอกเพื่อนหน่อยเดินเอาเดินเอาเลย
ตรงนี้จะเป็นรูปภาพของนกชนิดต่างๆนะครับ
ในชีวิตต่าง
ตรงนี้จะเป็นนกแก้วครับ
ๆแก้ว
ตรงนี้จะเป็นนกพิราบขาวนะครับ
นกพิราบ
ตรงนี้จะเป็นนกขุนทองนะครับ
นกขุนทองนะครับ
ตรงนี้จะเป็นกานะครับ
กานะ
ตรงนี้นกยุงครับ
นกยูง
แล้วก็นกเอี้ยงครับ ตรงนี้นกหัวขวานและนกเงือกครับ
เนี่ยถ้ามีชื่อบอกน่าจะดีเนาะทำนั่นติดไว้สติ๊กเกอร์โน้ต
ส่วนตรงนี้จะเป็น โมเดลนกครับ
นะ
แต่มันกลับหัวครับ
เอ้าโอ้นกเดินที่ประหลาดนะจับได้ข้างๆนะไหนไหนโมเดล
นี่ครับ
อ๋อโอ้นกมันเกาะมีเลยเหรอ เกาะข้างๆนะ
ส่วนตรงนี้จะเป็นรวมห้องของเพื่อนๆทุกคนนะครับ
อ๋อห้องเพื่อนๆนะ หมดยัง
หมดแล้วครับ
อ่าส่งต่อผู้โชคดี present คนถัดไปเลย เลือกใครดี เลือกคนที่ยังไม่ present นะ
นะครับ
เลือกอะไรดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนคิวคิวถัดไป
สุนัขน่ารักครับ
สุนัขน่ารักนะครับเตรียมตัวด้วยเอาสำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ